ประกาศด่วนจากกรมอุตุนิยมวิทยาแจ้งเตือนพี่น้องประชาชนสำหรับพายุบัวลอยนะคะ ซึ่งจะทำให้ประเทศไทยค่ะมีฝนตกหนักถึงหนักมากนะคะคุณผู้ชม และมีการประกาศออกมาเป็นฉบับที่ 8 แล้วค่ะสำหรับพายุไต้ฝุ่นบัวลอย เพราะฉะนั้นพี่น้องประชาชนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทางภาคเหนือภาคอีสานหรือว่าภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน ดูแลสุขภาพด้วย ซึ่งในส่วนของอิทธิพลพายุบัวลอยนี้ จะส่งผลกระทบในช่วงวันที่ 28 ถึง 30 กันยายน 2568 ส่งผลให้ประเทศไทยมีฝนนะคะ และฝนตกหนักบางแห่งภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และภาคใต้รวมไปถึงภาคใต้ฝั่งอันดามัน แล้วก็ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยด้วยค่ะคุณผู้ชม ระมัดระวังในเรื่องของน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากนะคะ แล้วก็น้ำล้นตลิ่งค่ะ โดยเฉพาะในพื้นที่ลาดเชิงเขาใกล้กับแม่น้ำไหลผ่าน และพื้นที่ลุ่มนะคะ รวมไปถึงพื้นที่น้ำขังด้วย เอาละค่ะ อิทธิพลพายุนะคะ ในส่วนของบัวลอย ส่งผลกระทบนะคะทำให้ฝนตกหนักในช่วงวันที่ 28 ถึง 30 กันยายน 2568 ทั่วทุกภูมิภาคเลยค่ะ จังหวัดไหนที่ได้รับผลกระทบฝนตกบ้างนะคะ ร่วมแสดงความคิดเห็นเข้ามาในช่องได้ คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ